ขายที่ดินติดถนนใหญ่นะครับ ซึ่งแปลงนี้เราขายถูกกว่าราคาประเมินตลาดอีกนะครับ เรียกว่าขายถูกที่สุดในที่ดินที่ติดถนนใหญ่เหมือนกัน ที่ตั้งอยู่บนถนนเดียวกัน มากกว่าถึง สามจุดสอง เท่ากันเลยทีเดียว โดยหน้าติดถนนใหญ่ถนนวัดคลองน้ำเจ็ด สามารถทำธุรกิจการค้าได้นะครับ และหลังติดถนนสระสาธารณะ เป็นวิวสระสาธารณะ เรียกว่ามี feel รีสอร์ทมีสระส่วนตัว ซึ่งด้านหลังนะครับสามารถสร้างบ้านติดสระได้อีกหลังเลยทีเดียวมีทางเข้าออกได้ถึงสองทางด้วยกัน ก็คือสามารถเข้าได้ทางทางถนนใหญ่ และก็สามารถเข้าได้ทั้งทางถนนสระนั่นเอง นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังสามารถจอดรถด้านหลังได้อีกเป็นสิบคัน เรียกได้ว่าหากจอดรถด้านหน้าถนนไม่พอ ก็สามารถนำรถมาจอดข้างหลังได้อีกเป็นสิบ สิบคันกันเลยทีเดียว พื้นที่ขนาดนะครับมี หนึ่งร้อยสามจุดหก ตารางวา หน้ากว้าง ห้า เมตร ยาว แปดสิบสาม เมตร ซึ่งเช้าๆออกมาวิ่งออกกำลังกายรอบสระกันได้เลยหนึ่งรอบสระจะมีระยะทางประมาณ สี่ร้อย กว่าเมตร ฉะนั้นเรียกได้ว่าการวิ่งรอบสระของคุณก็คือประมาณวิ่งเท่ากับสนามลู่วิ่งกันเลยทีเดียวครับ จึงถือได้ว่าเป็นการซื้อที่ดินที่คุ้มค่ามากๆ เพราะสามารถได้ทั้งหน้าร้านออฟฟิศที่สามารถทำธุรกิจได้ และยังสามารถทำบ้านเดี่ยววิวสระที่สามารถออกกำลังกายด้านหลังได้อีกด้วยนั่นเองครับและหากใครนะครับอยากได้แปลงที่ดินด้านหลังเพิ่ม ก็สามารถซื้อขยายหน้ากว้างเป็น สิบ เมตรได้เลยทีเดียว เรียกว่าเจ้าของพร้อมขายเช่นเดียวกันที่สำคัญนะครับ ที่ดินยังอยู่ในตำบลทับเที่ยง ที่ห่างจากโลตัสไม่ถึงกิโล และก็บิ๊กซีแค่ หนึ่งจุดสอง กิโลเท่านั้นนะครับ และก็ยังห่างจากหอนาฬิกาจุดศูนย์กลางของเมืองตรัง เพียงแค่ สอง กิโลเท่านั้น ซึ่งถือว่าที่ดินนี้อยู่ในย่านการค้าการทำธุรกิจ จึงนับได้ว่าคุ้มค่ามากๆ กับที่ดินแปลงนี้ เพราะได้ทั้งบ้านและออฟฟิศในแบบ ทู in วัน กันเลยทีเดียว ในราคาที่ถูกที่สุด ถูกกว่าราคาประเมินตลาดที่ติดถนนใหญ่ด้วยกัน ที่ดินแปลงสวยแบบนี้ นับว่าหายากมากในย่านธุรกิจการค้า ที่สามารถสร้างบ้านแยกส่วนกับออฟฟิศได้ ต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะว่าที่ดินแปลงสวยและราคาถูกแบบนี้ รับรองได้ว่าอยู่ไม่นานแน่นอนครับ ขายบ้านเดี่ยวในเมืองตรังเนื้อที่ หนึ่งไร่ หนึ่งร้อยห้า ตารางวา ซึ่งเราขายถูกกว่าราคาประเมินตลาดเกือบ สาม เท่ากันเลยครับ ซึ่งบ้านนะครับห่างจากโลตัส บิ๊กซี แมคโคร แค่ หนึ่ง กิโลกว่าๆเท่านั้น ซึ่งบ้านจะอยู่ในแหล่งการค้าขายอยู่ในตัวเมืองเทศบาลนครตรังหรือตำบลทับเที่ยงนะครับ เป็นถนน หก เลน ก่อนจะเข้าซอยไปเพียงแค่ สิบห้า เมตร และเลี้ยวซ้ายเข้าไปต่ออีกเพียง สามสิบ เมตรเท่านั้นนะครับ รวมจากถนนใหญ่เข้าไปในตัวบ้านเพียงแค่ สี่สิบห้า เมตรเท่านั้น ก็จะถึงตัวบ้านแล้วนั่นเอง ซึ่งทางเข้าจะมีไฟสาธารณะตลอดจนถึงรั้ว ทำให้บ้านสว่างตลอดทั้งคืนจากไฟสาธารณะนั่นเอง บ้านอยู่ในเนื้อที่ที่ดินนะครับกว้างใหญ่ถึง ห้าร้อยห้า ตารางวา หรือ หนึ่งไร่ หนึ่งร้อยห้า ตารางวากันเลยทีเดียว ตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอย สามร้อยยี่สิบ ตารางเมตร มี ห้า ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัวใหญ่ ซึ่งบ้านและที่ดินแห่งนี้นะครับเหมาะกับคนที่อยากจะใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ แต่ยังอยากอยู่ในตัวเมืองที่สะดวกสบาย ไกลห้าง ไกลของกิน เรียกว่านี่คือที่ดินแห่งอนาคต และก็ความฝันกันเลยทีเดียว เพราะสามารถสร้างสรรค์ประโยชน์จากพื้นที่ดินได้ตามใจชอบกันแบบจุใจ ได้ในเนื้อที่ที่มากถึง หนึ่ง ไร่กว่าๆกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งหากเดินไปหลังบ้านนะครับ เก้าสิบ เมตร จะมีสระสาธารณะไว้ใช้วิ่งออกกำลังกายรอบสระได้ และหากเดินจากบ้านไปอีก ห้าสิบห้า เมตร ก็จะเป็นวัดคลองน้ำเจ็ด วัดที่มีความร่มรื่น สวยงาม และมีความเก่าแก่เกือบ สามร้อย ปี โดยจะมีคลองไหลผ่านวัดน้ำใสเย็นสบายกันเลย นอกจากนั้นนะครับ บ้านยังอยู่ใกล้กับห้างและร้านค้าชื่อดังอีกมากมาย โดยห่างจากเซเว่น ห้าร้อย เมตร และห่างจากโลตัสบิ๊กซีแมคโครเพียงแค่กิโลกว่าๆเท่านั้น โดยหากขับรถไปหอนาฬิกาและศาลากลางซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางของเมืองตรังนะครับ จะใช้เวลาเพียงแค่ สาม นาทีเท่านั้น ที่สำคัญนะครับ ยังเป็นที่ดินที่ขายถูกกว่าราคาประเมินตลาดเกือบ สาม เท่ากันเลยทีเดียว ซึ่งในย่านนี้รับประกันได้ว่าไม่มีพื้นที่ที่ดินตรงไหนนะครับ ที่จะขายถูกกว่านี้อีกแล้วนั่นเอง ถ้าเปรียบเทียบกันเป็นตารางวานั่นเองครับ ฉะนั้นบ้านหลังนี้เรียกได้ว่าใครได้ครอบครองไปถือว่าคุ้มค่ากันสุดๆกันเลยทีเดียว รีบเลยครับ ช้าคนอื่นอาจจะคว้าไปก่อน